TOYOTA YARIS นะครับเครื่อง 1.2e นะครับปี 08 เอามารีวิวทำไม ต้องบอกว่า 1 ราคาไม่ถึง 200,000 แล้วด้วยซ้ำแล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ในค่างวดที่ไม่เกิน 4,000 บาท มีเซ็นเซอร์ให้แล้วนะครับไฮไลท์ของมันนี่รุ่นนี้แฮชแบ็กเป็นรถขนาดเล็กก็จริง แต่ภายในไม่เล็กหลังคนขับเนี่ยสามารถพับได้แบบนี้ เอาเป็นว่าคันนี้มีการรับประกันในใบสัญญาให้ด้วยนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ให้แน่นอนครับ คันนี้สงวนราคาอยู่ที่ สวัสดีครับ พบกับบิวอีกเช่นเคยนะครับ กับที่โชว์รูม TK Good Car นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยบิวมีรถ ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีนะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องของปี แล้วที่สำคัญคือเป็นเรื่องของราคานะครับ คือต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมีความพิเศษเป็นรถปีลึกหรือเรียกว่าปีเก่าก็จริงอยู่ แต่ว่ายังจัดไฟแนนซ์ได้ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถสภาพดีมากๆ ถึงแม้อายุจะนานแล้วก็ตามนะฮะยังจัดไฟแนนซ์ได้ แล้วก็ที่สำคัญ เดี๋ยวจะพามาดูเรื่องของตัวบอดี้ว่ารถ 10 กว่าปีเนี่ยทำไมถึงยังจัดไฟแนนซ์ได้ แล้วสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้นะฮะบิวได้เจ้า TOYOTA YARIS นะครับเครื่อง 1.2e นะครับปี 08 ต้องบอกอย่างนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.2 รหัส E นะครับเป็นรุ่นของรุ่นเขาก็คือเป็นเครื่อง 1.2 แล้วก็เป็นปี 08 สีแดงคันนี้นะฮะต้องบอกว่าทำไมถึงเอาปีเก่าขนาดนี้ มันก็ไม่ถึงขนาดว่าเก่ามาก เอามารีวิวทำไม ต้องบอกว่า 1 ราคาไม่ถึง 200,000 แล้วด้วยซ้ำอยู่ที่แสนกว่าบาทแค่นั้นเองฮะแล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ในค่างวดที่ไม่เกิน 4,000 บาท คันนี้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับตัวเจ้า YARIS โฉมปี 08 นี้ดีอยู่นะฮะ 08 09 ปี 2010 ก็จะเป็นโฉมบอดี้เดียวกัน ถามว่าคันนี้มีความพิเศษยังไง เดี๋ยวจะมาดูกันใกล้ๆเลยครับหนึ่งในเรื่องของสีฮะต้องบอกว่าในยุคนั้นถ้าเป็นสีแดงเนี่ยใครครอบครองไว้ต้องบอกว่าโดดเด่น แล้วก็ ต้องบอกว่าพิเศษมากๆ แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟนะครับก็จะเป็นแบบฮาโลเจนแล้วนะครับตอนนั้นต้องบอกว่าก่อไฟยังเป็นสีใสอยู่เลย ซึ่งไม่เหลืองแล้วไม่มีการผ่าด้วยนะครับเดิมๆมาจากเจ้าของคนเดิมแล้วก็กระจังหน้าในเรื่องของช่องระบายลมก็จะเป็นแบบเหมือนรังผึ้งแบบนี้โลโก้โตโยต้าชัดเจนครับ ส่วนในเรื่องของด้านล่างลงมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวสเกิร์ตที่มันเป็นชิ้นเดียวกับกันชนด้านหน้าก็เป็นช่องระบายลมของตัวหม้อน้ำด้วยเช่นเดียวกันครับ ส่วนในเรื่องของด้านข้างนี่มาดูเลยไฮไลท์เป็นรถที่ถูกแต่ออปชั่นก็ไม่น้อยเลยนะฮะ ที่เราเห็นเลยคือหนึ่งในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับจะมีอยู่ด้านข้างด้วย แล้วก็ด้านกระจกมองข้างจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยจะมีให้มันทั้งหมด 2 จุด ซึ่งตัว E เนี่ยจะเป็นล้อแม็กมาให้แล้วนะครับ เป็นลายแบบนี้ของ Toyota คือต้องบอกว่าเป็นลายเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ยางยังดอกลึกสามารถใช้ได้ขับไปได้สบายๆเกือบปีกว่าเลยไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวกันสาดที่ติดมาแบบนี้ให้แล้วนะครับ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องไปซื้อติดเองเลย ไม่ต้องไปเสียตังค์กัน 2-3,000 บาทนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือในเรื่องของตัวสเกิร์ตหลังเนี่ยเราจะเห็นแบบนี้แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ ซึ่งมันเป็นรถแฮชแบ็กต้องเข้าใจก่อนว่า 5 ประตูเนี่ยเขาจะค่อนข้างในยุคเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นแล้วก็ขายดีอันดับหนึ่งด้วยซ้ำเสากาดจะเป็นแบบนี้นะครับ สั้นๆเป็นพลาสติก ซึ่งจะมีความทนทานแล้วก็ให้สัญญาณรับได้ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของโดด้านท้าย YARIS ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้แล้วนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดชอบดูแถมกล้องหลังให้เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวมาว่ากันท้ายคลิป รหัสตัว E 1.2E จะต้องมีตัว E หรือเป็นเพจตัว E สีฟ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูในเรื่องของช่องเก็บสัมภาระกันเนี่ยเวลาเปิดเราแค่กดนิ้วเดียวแค่ทัชแค่นั้นเอง ไฮไลท์ของมันนี่รุ่นนี้แฮชแบ็กเป็นรถขนาดเล็กก็จริง แต่ภายในไม่เล็กหนึ่งเลย จะมีแผ่นยางนะครับ วางรองเท้าวางสัมภาระได้ต่างๆ ก็จะเป็นโลโก้ของ YARIS แบบนี้ของศูนย์ยังอยู่ครบ แบบนี้นะครับเดี๋ยวบิวยกออกให้ดูก่อน แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเบาะ บานหลังหรือตัวเบาะด้านคนหลังเนี่ยหลังคนขับเนี่ยสามารถพับได้แบบนี้ เห็นไหมฮะ มันเป็นรถแฮชแบ็กที่สามารถเก็บสัมภาระได้มากกว่ารถซีดานทั่วไปด้วยซ้ำแล้วก็นี่ยางอะไหล่อยู่ครบ อุปกรณ์อยู่ครบนะครับ ถึงแม้เป็นรถ10กว่าปีก็จริงอยู่ แต่ว่าอุปกรณ์อยู่ครบ แม่แรงประแจ ครบหมด ยางอะไหล่ครบหมด แล้วที่สำคัญก็คือภายในต้องบอกว่าไม่มีช้ำเลย เห็นไหมครับ ไหนๆเราก็มาดูในเรื่องของตัวบอดี้แล้วให้ดูตัวน็อตซะหน่อย นี่เห็นที่นิ้วกูชี้ไหมฮะ อันนี้คือเดิมๆเลยนะฮะ รถ10กว่าปีไม่มีการทำสีภายในหรือตามซอกเลย ต้องบอกว่าเป็นรถที่ท้ายและก้นเดิมที่สุดที่เคยเจอมาเลยฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะเม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกตัวเลยฮะ เนี่ยนะคือไฮไลท์ที่บิวอยากจะให้ลูกค้ามาดู ซึ่งราคามันก็ถูกมากๆนะตอนป้ายแดงเนี่ยราคา 600,000 วันนี้ไม่ถึง 200,000 แล้วแล้วได้รถดีๆแบบนี้ไปใช้บิวก็อยากจะของดีๆให้ลูกค้าได้ดูนะฮะ เดี๋ยวมาดูบานหลังกันครับ อันนี้คือฝั่งด้านซ้ายนะครับ จะให้ดึงให้ดูก่อน เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คตะคงตะเข็บทุกอย่างอยู่ครบหมดเลย หายากมากๆครับรถปีเก่าแบบนี้ อันนี้เรามาฝั่งด้านคนขับกันบ้างนะฮะ เริ่มจากด้านคนขับก่อนเลย บิวจะดึงให้ดูทุกๆบานแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ชัดเลย ชัดมาก ตามที่นิ้วบิวเลยฮะ แล้วเหลือประตูสุดท้ายนะครับ ประตูสุดท้ายคือด้านหลังคนขับ นี่บิวกล้าเปิดใจแล้วเปิดให้ดูเลยแบบนี้เลย แบบนี้เลยทุกตัวทุกดอท เดี๋ยวบิวจะมาดูใต้ฝากระโปรงเจ้า YARIS 1.2e คันนี้นะปี 08 ต้องบอกว่านี่พอเปิดมาแล้วเนี่ยอยากให้ไปดูใกล้ๆเลยคือเป็นรถเก่าก็จริงอยู่แต่มันคือเก่าเก็บผมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะเป็นเก่าเก็บคือไม่ว่าจะเป็นตัวของซีลยางกันน้ำเห็นไหมฮะ ตัวยางทั้งหลายแล้วก็ในเรื่องของเนี่ย เขาเรียกตัวลังจิ้งหรีดหรือตัวเฟรมตัวนี้ฮะพลาสติกไม่มีกรอบนะครับเพราะเขาจอดในร่มไม่มีการตากแดดตากฝน แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นสีเดิมด้วย เพราะว่าห้องเครื่องเนี่ยกับตัวสีบอดี้ภายนอกจะต้องเป็นสีเดียวกัน ไม่มีการกลับสีนะฮะลูกค้าอาจจะไม่คุ้นตาว่าเฮ้ย YARIS ตัวนี้มีสีแดงหรือเปล่าแต่จริงๆคือมันเป็นสีโรงงาน และเป็นสีเดิมไม่มีการกลับสีนะครับ เมื่อกี้บิวรีวิวทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างซ้ายขวาก็คือบอดี้รอบคันให้ดูแล้วนะครับว่าเป็นบอดี้เดิมแค่ไหน เอาเป็นว่าคันนี้มีการรับประกันในใบสัญญาให้ด้วยนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ให้แน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้บิวเข้ามานั่งอยู่ภายในห้องโดยสารแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าระบบของเขายังทำงานเหมือนเดิมไหม พอสตาร์ทบิดกุญแจหนึ่งแกรกนะฮะระบบสัญญาณไฟต่างๆ หรือเข็มเรือนไมล์ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค พอนี้บิวสตาร์ทแล้วนะฮะ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตาดีไหมเรื่องของตัวจอเกวัดม่านวัดต่างๆ ก็จะอยู่ในเรื่องของตัวกลางนะครับ จะเป็นคอนโซลกลางตรงมาแบบนี้ จริงๆแล้วให้อารมณ์เหมือนเฟอร์รารี่เหมือนกันนะถ้าพูดขำๆก็คือโหมดปรับความเย็น เร่งความแรงตัวนี้นะครับเร่งทิศทางแล้วก็อุณหภูมิอยู่ด้านล่าง วิธีการใช้ง่ายมาก เกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะเบรกมืออยู่นี่นะครับ ซึ่งการ control วิทยุก็สามารถ control ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เปิดได้ตามปกติปิดเปิดเปลี่ยนคลื่น ช่องเก็บสัมภาระนี่เป็นไงเป็นรถเล็กแต่เก็บไม่อยากจะพูดเลยว่าช่องเก็บเยอะมาก แล้วที่สำคัญนี่มีช่องวางแก้ว เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดชอบกินอเมซอนแบ็กสตาร์บัคต่างๆ ก็เสียบได้เลยหรือเป็นแก้วเยติก็ได้ครับ แล้วก็ในเรื่องของห้องโดยสารนี่ อันนี้อยากให้กล้อง pan มาดูซูมใกล้ๆเลย ในเรื่องของ interior ต่างๆ เป็นพลาสติกหนาอย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่มีบุบแตกหักสลายแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ รวมไปถึงเพดานด้านบนด้วย ก็จะเป็นในเรื่องของความสะอาดต่างๆ จากเจ้าของคนเดิม เบาะเป็นกำมะหยี่จากโรงงานโดยตรงนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ไม่มีเบาะหนังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระบบปรับทิศทางของกระจกด้านข้าง เป็นระบบแบบไฟฟ้ากระจกเป็นไฟฟ้าปรับขึ้นลงออโต้ฝั่งคนขับนะครับ สำหรับเจ้า TOYOTA YARIS 1.2e ปี 08 สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้นะฮะ ตอนนี้ตลาดราคามือ2เนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณแสนต้นแสนกลางแสนปลายก็ขึ้นอยู่กับสภาพเป็นหลัก แต่ส่วนใหญ่รุ่นนี้ที่บิวเช็คมาแทบจะ 80% ติดแก๊สหรือเคยติดแก๊สมาแล้วนะครับ 2 ที่สำคัญคือรถมีการอุบัติเหตุที่เคยวิ่งดูมา ส่วนใหญ่รถปีเก่า TK เราไม่เล่นอยู่แล้ว แต่คันนี้ เป็นรถมือเดียว ฟังไม่ผิดฮะเป็นรถมือเดียวนะครับ ตามเอกสารเลย แล้วก็ที่สำคัญภาษีต่อมาแล้ว ราคาตอนนี้ที่เห็นอยู่ตามท้องตลาดหรือตามเว็บไซต์ทั่วไปก็จะมีตั้งแต่150,000 160,000 170,000 180,000 199,000นะฮะ200,000ต้นยังมีอยู่บ้างประปรายนะครับ แต่วันนี้เป็นรถมือเดียวไม่เคยติดแก๊สนะฮะรับประกันเรื่องเลขไมล์แท้ด้วย ต้องบอกว่าไมล์ก็วิ่งแสนกว่าตามสภาพของตัวรถปีรถถือว่าไม่มากนะฮะ คันนี้สงวนราคาอยู่ที่ 189,000 นะฮะ ต้องบอกว่า 189,000 ผ่อนเดือนละไม่เกิน 4,000 บาทแน่นอนครับสำหรับลูกค้าซื้อได้ทุกอาชีพเลย แล้วก็ใช้เงินออกรถเตรียมไว้เลยแค่ 2-3 หมื่นบาทแค่นั้นครับ ถามว่าทำไมต้องเล่นคันนี้ 1. ประหยัดน้ำมัน 2. โตโยต้าฮะซ่อมง่าย maintenance ถูก ซื้อง่ายขายคล่อง แล้วก็ ทนทานมากๆ ช่วงล่างหนึบแน่นอนคันนี้ต้องบอกว่าบิวดูแลมาให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ลูกค้ามีใจนะโทรมาสอบถามมาทางบิวหรือโทรมาทักมาทางเพจของ TK Good Car ก็ได้นะครับ หรือขอสายบิวได้โดยตรงได้เลย ว่าสนใจรุ่นนี้ต้องทำยังไงนะครับ บอดี้เดิมนะฮะไม่เคยติดแก๊สแล้วรถมือเดียว ราคา 189,000 บาท ถ้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจและกด Subscribe หรือไปดูทาง Facebook ของทางเพจ TK Good Car ด้วยกันแล้วกันนะครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ